ซึ่งทัวร์เราชื่อว่า 844 SIIT on Tour นะครับ
แล้ว 844 เนี่ยคืออะไรอะคะ
จะสามารถหยิบของจากที่หนึ่งแล้วก็ไปวางไว้อีกที่หนึ่งได้ ตามที่เราเขียนโปรแกรมเอาไว้
คือเราจะได้เรียนกันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ก็คือแบบนานาชาติมากค่ะพร้อมที่จะโบยบินสู่
จักรวาล
ที่
น่าดูมากอะ EP เนี้ยเอาดีๆ รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 8 4 4 8 4 4 ยังไง
เธอก็อย่าเพิ่งเฉลยคนดูสิ
เอ้ย ฉันว่าคนดูยังไม่รู้ แต่ว่าก่อนที่จะ spoil ไปมากกว่านี้ขอมาเปิดรายการก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
3 2 1 สวัสดีเอาใหม่
ขอสวัสดีใหม่
เออได้
นับใหม่
3 2 1 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Dek Maharai
วันนี้นะคะเราก็กลับมาอีกครั้งค่ะ กับสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองค่ะ
ตาลจำได้ไหมเราเคยมาแล้วที่นี่
จำได้สิคะทำไมจะจำไม่ได้
ก็คือเลิศจำได้ว่าพี่ไกด์คือจึ้งมาก
จึ้ง
หล่อเวอร์สองคนนั้นจำได้
ผู้หญิง
มีผู้ชายด้วยที่เราหล่อเลย
อ๋อสองคน
คนหล่อทำได้ไงเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีอัปเดตในเรื่องของหลักสูตรใหม่ เกณฑ์การรับสมัครใหม่ และวันนี้ความพิเศษคือเราจะไปบุกอีกศูนย์หนึ่งด้วยนั่นก็คือศูนย์บางกะดีค่ะ
เราจะได้ไปด้วยเหรอคะ
ตื่นเต้นมาก วันนี้นะคะรายการ Dek Maharai ของเราเนี่ยก็เลยจัดเป็นโปรแกรมแบบโปรแกรมทัวร์ไปเลย
โปรแกรมทัวร์เลย
สำหรับ SIIT ธรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ
ใช่แต่เราอ่ะเป็นผู้ร่วมทริปไง
เราไปเหมือนลูกทัวร์ปะ
ใช่เราก็ต้องไปหาพี่ไก่ไหมคะโอเคแต่เราไปหาพี่ไก่กันเถอะค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยโชโชโชโจจูโชโช
ตัวจีนเวอร์
เย้
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ไก่กันแล้วแต่ขอก่อนอื่นเลยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพี่ชื่อสันวยศศิริพงศ์นะครับหรือว่าน้องๆจะเรียกว่าพี่เต้ก็ได้ตอนนี้พี่เรียนอยู่วิศวกรรมไฟฟ้าปี 2 ครับ
สวัสดีค่ะซากว่าโค้กซากว่าเป๊ปซี่ซากว่าโซดาซาที่สุดในจักรวาลกิฟซ่าประกรณ์สุริธรรมรงค์นักศึกษาชั้นปีที่ 2 จากภาควิชา Engineering Management หรือการจัดการวิศวกรรมค่ะ
พี่กิฟซ่า
พี่กิฟซ่า
นี่พี่กิฟซ่าคือสวยมากนี่พี่กิฟซ่าบอกว่านี่คือชุดนอน
ก็คือตื่นมาเป็นแบบนี้เลย
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
แต่แคร์
เพราะว่าตัวแม่ได้เหมือนตัวพ่อ
เราได้มอบหมายจากทางสถาบันนะครับว่า
ค่ะ
ให้จัดทัวร์ให้น้องๆ ซึ่งทัวร์เราชื่อว่า 844 SIIT on Tour นะครับ
เออแล้ว 844 เนี่ยคืออะไรอะคะ
เอา 8 แรกก่อนเลยดีกว่าก็
อ่ะ
8 แรกนะครับ มาจากการที่ SIIT นะครับ มีทั้งหมด 8 สาขาเลยทีเดียว ซึ่งประกอบไปด้วย 1. Mechanical Engineering นะครับ หรือว่าวิศวกรรมเครื่องกล 2. Civil Engineering หรือว่าวิศวกรรมโยธา อันที่ 3 นะครับ ก็คือ Chemical Engineering นะครับ หรือว่าวิศวกรรมเคมี อันที่ 4 นะครับ ก็คือ Industrial Engineering and Smart Logistics นะครับ หรือว่าวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกอัจฉริยะ อันที่ 5 คือ Electrical Engineering หรือว่าวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ซึ่งพี่อยู่สาขานี้ ก็สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจจะเข้าวิศวกรรมไฟฟ้า ก็น่าจะได้เจอพี่เพราะน่าจะอยู่อีกนานเลยครับเพราะเพิ่งปี 2 เอง อันที่ 6 นะครับ คือ Computer Engineering หรือว่าวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และที่ 7 อันสุดท้ายก็คือ Digital Engineering หรือว่าวิศวกรรมดิจิทัล ถ้าเกิดน้องๆ จบ 7 หลักสูตรนี้นะครับ จะได้วุฒิวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ แต่พี่กิฟซ่าครับทำไมมันมีกันแค่ 7 สาขาเองครับ ตอนแรกเห็นบอกว่า 8 นี่ครับ
เออ8ยังไงนะคะ
ใช่
ความลับของจักรวาล
อย่าบอกนะว่าจะไม่บอก8เพราะเป็นความลับ
ไม่ก็ต้องบอก
ก็บอก
ดิและเราก็ยังมีหลักสูตรที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ในปี 2566 ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้ค่ะก็คือ Business and Supply Chain Analytics หรือว่า BA นั่นเองค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะใครที่เรียนเนี่ยก็จะได้ในวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตนั่นเองค่ะ แล้วเราพูดเลยนะคะว่าทั้ง 8 สาขาที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้นะคะ คือเราจะได้เรียนกันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยก็คือแบบนานาชาติมากนะคะพร้อมที่จะโบยบินสู่
จักรวาล
ที่สุด
ก็คือ speak กันเลย
Yes เดี๋ยวเราจะไปพบกันค่ะ ไปค่ะ
ไปทัวร์
ไปเหรอ
ใช่ไหมคะไปทัวร์
ไปนอนไปนอนไปนอน
ไปเลยเหรอคะ
ก็จะเป็น lab ของ IE นะคะ โดยเนี่ยเครื่องของเราอันนี้จะเรียกว่า laser cutting นะคะ โดยเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง
อุ้ยเอาเหรอ
Oh my god คุณคะ
ใช่
อันนี้เรียก robotic arm ฮะจะสามารถหยิบของจากที่หนึ่งแล้วก็ไปวางไว้อีกที่หนึ่งได้ ตามที่เราเขียนโปรแกรมเอาไว้ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือความเร็วของมันเพียงแค่ 10%โปรแกรมอีกอันหนึงที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นระบบกล้อง เพื่อตรวจจับว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นที่มันลงไปในถ้วยอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วที่ลงไปในแต่ละถ้วยเนาะ
ปกติเนี่ยการเช็คสินค้าเนี่ยเราก็ใช้คนนั่งดู ซึ่งมันก็เป็นงานที่เหนื่อยแล้วก็เสียเวลาเปล่า เราก็เลยพยายามเอาคอมพิวเตอร์ หรือเอา AI หรือว่าเทคโนโลยี Internet of Things หรือว่า IoT เนี่ยเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
And this is the lab that we have to measure the flow rate. Okay, and we have so equipment. You see, we have so many meters here.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรภาวินเอี่ยมประเสริฐกุลนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมและเทคโนโลยีเคมีชีวภาพที่ SIIT นะครับผม
อาจารย์ช่วยพาทัวร์ห้องแลบหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เราเริ่มจากตรงทางซ้ายมือของเราก่อน
ได้เลยครับ
ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นนักศึกษาปี 4 ของเราครับ Senior Project นะครับ ซึ่งนักศึกษาที่นี่นอกเหนือจาก coursework ปกติที่เขาเรียนกันแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะได้ทำวิจัย ซึ่งเป็น Frontier Research
ตื่นเต้นอะ
อีกธีมหนึ่งของงานวิจัยของเรานะครับที่เขาทำที่เราทำนะครับ
อยากเรียนอะ
ซึ่ง leader ของเราเนี่ยก็จะเป็นtop 2% scientist ของ the world นะฮะด้านenvironmental นะครับ ซึ่งก็คือเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับไมโครพลาสติกนะครับ ขวามือตรงนู้นนะครับ น้องเขาก็กำลังเตรียมขั้วไฟฟ้านะครับขั้วแบตเตอรี่อยู่
ขั้วแบตเตอรี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นมุมพวกนี้นะฮะ ซึ่งพอเราได้แบตเตอรี่มาแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
มาแล้วปะ
เราก็อาจจะมา test คุณสมบัติว่ามันสามารถเก็บพลังงานได้มากได้น้อยนะครับ คือ Facility ค่อนข้างพร้อม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เรื่อง safety อะไรก็เต็มที่ครับ
ยังไงพวกเราก็ต้องขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณมากนะครับ
มากเลยค่ะ
แลบนี้ก็คือเป็นอันนี้เป็นเครื่อง UTM ครับ Universal Testing Machine เครื่อง UTM ไว้ทดสอบกดแรงกำลังอัดของลูกปูนครับ ซึ่งจะเก็บตัวอย่างมาจากหน้างานจริง แล้วก็จะดูว่าแรงกำลังอัดลูกปูนนี้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ที่หน้างานกำหนดมาหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะพาไปห้องที่นักศึกษา SIIT ทุกคน 100%เลยต้องได้เจอแน่นอน
ห้องนี้ทุกคนที่เรียน SIIT คือต้องผ่านหมด
นั่นก็คือ
ห้องนี้
ห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ก็จริง
เป็นห้องเลคเชอร์นะครับ หรือว่าห้องเรียนนั่นเอง
โอเค
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ค่ะ ได้
So far, this is the end of lecture note number 1. Mueang District and Klong Luang District is preferred.
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่ห้อง drawing ค่ะ
ห้องสวยมากก่อนอื่น
สวยจริงใช่ไหม
สวยสะอาด
จริง ๆ นะคะ ที่ SIIT เนี่ยสำหรับสายวิศวกรรม เราก็จะมีวิชาเขียนแบบด้วยนั่นเองค่ะ ความพิเศษของ SIIT เพิ่มเติมยังมีอีกก็คือ track of study นั่นเองค่ะหรือว่าเส้นทางการเรียนต่อนั่นเองเนาะซึ่งเราพูดเลยค่ะว่าที่ SIIT เนี่ยเรามีทั้งนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติด้วย แล้วก็นักศึกษาทุกคนของ SIIT นะคะก็สามารถเลือกวิธีการเรียนของตัวเองต่อได้นะคะ ซึ่งเราก็แยกย่อยมาให้ทุกคนแล้วค่ะ เป็น 4 tracks of study นั่นเองค่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็คือสี่ที่สองของเรา
ใช่
เอาแล้วไง มาแล้วไง8ไปแล้ว 4 มาแล้วไง
เอออ่ะ
อ่ะต่อได้เลยค่ะ
ก็ track แรกนะครับ เรียกว่า Senior Project ก็คือคล้ายๆแบบ thesis นั่นแหละครับก็คือแบบทำโปรเจกต์จบ
ค่ะ
ถามว่ามีฝึกงานไหมคือมีฝึกงานนะครับ จะฝึกงานตอนจบปี 3 จะไปฝึกงานช่วง summer นักศึกษาสามารถฝึกงานได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
โอ้ย
Track ที่ 2 เขาเรียกว่า extended training นะครับ ก็คือการฝึกงานระยะยาวเลย ก็ประมาณ 4-6 เดือนได้เลย
อุ้ยยาวจริงค่ะ
ซึ่งก็มันมีรุ่นพี่หลายคนนะครับที่ไปฝึกงานแล้วก็ทำงานที่นั่นต่อเลยครับ ก็คือได้งานไปเลย
6 เดือนปุ๊บปุ้ยเขาเห็นผลงานปุ๊บอุ้ยชอบ
ชอบ เอาเลย
ความพิเศษเราก็ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะเรายังมีอีกค่ะ ก็คือ track ที่ 3 ค่ะ หรือว่า Student Exchange หรือว่าการแลกเปลี่ยนต่างประเทศนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาปี 4 เทอม 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของ SIIT นะคะก็คือสถาบันของเรานะคะ มีการทำ MOU กับมหาวิทยาลัยต่างๆ ค่ะ กว่า 85 ที่ทั่วโลกค่ะ และนักศึกษาของเรานะคะก็จะได้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเวลา 1 เทอมถึง 1 ปีการศึกษานั่นเองค่ะพี่เต้ยพี่ตาลอยากไปประเทศไหน
ขอถึงวันได้ป่ะไปคิดก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาบอก
อยากไปหลายประเทศ
และสำหรับ track ที่ 4 ของเราค่ะ เรียกได้ว่าสายแข่งขันนี้ต้องชอบเป็นอย่างมากแน่นอนเนาะเพราะว่า track นี้ค่ะ มีชื่อว่า Startup สำหรับ track นี้ค่ะก็คือนักเรียนหรือว่านักศึกษาคนไหนของเรานะคะที่ได้ไปแข่งขันนะคะแล้วได้รับรางวัลกลับมานะคะ ก็สามารถใช้รางวัลเนี่ยจากที่ไปแข่งขันเนาะในการยกเว้นบางวิชาได้หรือว่าให้ผ่านไปบางวิชาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็พูดเลยว่าอาจจะมีแค่บางสาขาเท่านั้นนะคะ อย่างวิศวกรรมอุตสาหการหรือว่า IE ของเรานะคะ และสาขาการวิเคราะห์ธุรกิจ และโซ่อุปทานหรือว่า BA นั่นเองค่ะ
ถือว่าประกวดชนะมาแล้วยังมางดเว้นบางวิชาได้อีก
โอ้ได้
ฉันเอาทุก track เลย
เออ
เพราะว่า
เธอนี่มันจับปลาร้อยมือจริง
No single I am album
เอ้ยเฮ้ยขายออกสื่ออย่างนี้เลย
ซึ่ง 4 track นี้นะครับพี่กิฟต์ก็บอกน้องๆไว้เลยนะ ก็คือใช้เวลาเท่ากันเลย แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่ากันทั้งหมด แต่น่าเสียดายมาก เพราะว่าน้องๆจะเลือกได้แค่ track เดียวเท่านั้น ก็เลยก่อนจะเลือกอะไรก็ตัดสินใจดีๆนะคะ
ค่ะพี่เต้
เออ เลิศมากเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลไปทั้งหมดเกือบจะครบแล้ว
ค่ะ ใช่
เพราะว่า 8 4 4 แต่ขาดอีก 4 หนึ่ง
ถ้าอยากรู้แล้วว่าเจอที่ไหนนะคะ ก็ไปกันค่ะ บางกะดีจ้า
Let's go บางกะดี สวัสดีทุกคนจากนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี จังหวัดปทุมธานี ประเทศไทยนะคะ คุณอยู่กับเตเต้ย
และตันตาล
และนี่คือไกลบ้านค่ะ
มาถึงกันแล้ว
ค่ะ ศูนย์บางกะดีค่ะ เย้ ที่นี่นะคะ ใช้เวลาการเดินทางจากที่ศูนย์รังสิตเนี่ยประมาณ 20 นาทีค่ะ
นึกว่าจะเดินทางลำบาก แต่จริงๆแล้วคือมีรถรับส่งตลอดนะคะ ที่สำคัญฟรี
ไม่เสียเงินเลย
ใช่
ทางสถาบันนะครับก็มีหอพักให้น้องๆอยู่ด้วย
ว้าว
และแถมยังมีรอบๆยังมีของกินอีก
ค่ะ แล้วก็หลาย ๆ สาขานะคะ ตั้งแต่ปี 2 ถึงปี 4 นะคะ ก็จะมีโอกาสได้เรียนที่นี่ด้วย แล้วก็รวมทั้ง BA ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าพูดถึงแล้วก็อยากรู้เนาะว่า BA ของเรานี่คืออะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันค่ะ ไปค่ะ ไป
ไปกันเลย
นำไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไปทัวร์กันต่อเลย
ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำสถานที่ที่เราอยู่ก่อนดีกว่า ก็ที่นี่นะครับคือห้องสมุด renovate ใหม่ของทางสถาบัน SIIT นะครับ ก็บอกเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพวกคอมพิวเตอร์ ห้องประชุมนู่นนี่นั่นคือแบบพร้อมมาก ๆ ให้น้อง ๆ มาใช้ ตอนนี้อาจารย์รอเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์เลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ผมรองศาสตราจารย์ ดรพิสิทธิ์จันทราสุดนะครับ เป็นหัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีจัดการการจัดการนะครับ สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรครับผมสำหรับ BA นะครับก็จะเป็นหลักสูตรใหม่ที่จะเปิดในปีการศึกษาหน้านะครับสำหรับSIIT นะครับจะเรียนเกี่ยวกับอะไรก็จะเรียนเกี่ยวกับการจัดการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจะเนื่องจากว่าตอนนี้โลกในยุคที่เราเกี่ยวพันกับข้อมูลค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็จำเป็นที่ต้องมีวิธีที่จะจัดการกับข้อมูลเหล่านี้นะครับ พื้นฐานหรือว่าตัวหลักสูตรเองเนี่ยนะครับก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 องค์ความรู้ที่เราจะต้องมีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเทคโนโลยีนะครับ ส่วนประกอบที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของคณิตศาสตร์สถิติ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการคิดวิเคราะห์นะครับ ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายองค์ประกอบที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ นักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะมีองค์ความรู้พร้อมนะครับผมใช้คำว่าพร้อมใช้แล้วกันสำหรับในอนาคตของเขานะครับ
อยากจะถามว่าน้องๆต้องสมัครอะไรกันยังไง
ก็จริงๆ SIIT นะครับ เปิดรับหลายรอบและหลายรูปแบบมาก ๆ มีรอบ port อย่างเงี้ยหรือว่าน้อง ๆ จะยื่นพวกคะแนนมาตรฐานสากล หรือว่าผลสอบแห่งชาติก็ได้พวก SAT IB A-Level TGAT TPAT หรือว่าจะสอบตรงกับทางสถาบันเลยก็ได้ สถาบันเราก็มีการสอบตรงเหมือนกัน อย่างเช่น พี่เนี่ยก็เข้ามาทางการสอบตรง ถามว่าข้อสอบยากไหมก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ แต่พี่เชื่อว่าพวกเราทำได้ แต่ละรอบอ่ะจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นรอบ portfolio อย่างเงี้ยเราจะต้องมีเกรดเฉลี่ยทั้งหมด 2.5 ไม่ต่ำกว่า 2.5 นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอบแบบยื่นคะแนนมาตรฐานสากล หรือว่าการสอบตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องยื่น GPA เลย และสำหรับน้องๆ คนไหนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปดูในเว็บของทางสถาบัน
ค่ะ
SIIT ได้
ถ้าเกิดว่าสอบติดแล้ว แต่เราไม่มีทุนทรัพย์ มีอะไรจะแนะนำไหมคะ
เออเผื่อน้องๆแบบเนาะ
สำหรับใครก็ตามค่ะที่ต้องการจะได้ทุนนะคะ ก็สามารถเอาได้ตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ ที่รอบ OSP หรือว่า Outstanding Student Program ค่ะทำยังไงก็สอบนะคะ ซึ่งสำหรับการสอบนะคะ ก็เหมือนพี่เต้จะได้พูดไปแล้วในเมื่อสักครู่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทุนที่เราได้นะคะ ก็มีหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุนเต็ม
เออ
100%
ค่ะ
ทุนครึ่งหนึ่ง 50%หรือทุน 25%นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทุนที่เราจะใช้ยาวเลยนะ ได้ตอนแรกเข้า แล้วก็ใช้ยาวจนจบไปเลย 4 ปีนะคะ เรียนจบก็ไม่ต้องใช้ทุนด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ทุนใช่ไหมพิเศษนะสำหรับคนที่ได้ทุน OSP นะคะ ก็จะต้องรักษาเกรดเฉลี่ยด้วยค่ะ ไม่ให้มันตกไปนะคะ และก็ต้องทำชั่วโมงทุนด้วยนั่นเองค่ะ คือมีทุนให้เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุนกิจกรรมนะคะ สายกิจกรรมอย่างพี่กิฟซ่าเนี่ยก็คือทำกิจกรรมเยอะมากนะคะ ก็ยื่นทุนกิจกรรมได้
ค่ะ
ไปเลยนะคะ หรือว่าทุนเรียนดีนะคะ อย่างพี่เต้นะคะก็คือเกรด 4.00 ทุกเทอม ใช่ไหม perfect เนาะก็ยังมีทุนจากองค์กรข้างนอกด้วย
เนอะ
เป็นบริษัทต่างๆ นานามากมายนะ ก็ดูรายละเอียดจากเขาได้นะคะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ plan จะสอบทุนนะ พวกเราจะต้องสะสมเกรดตั้งแต่ม .4 ถึงม .5 เลยนะ เพราะว่าเกรดเฉลี่ยระหว่างม .4 ถึงม .5 เราห้ามต่ำกว่า 2.5 เดี๋ยวพี่จะ spoil ข้อสอบให้ฟังว่าแบบเออ
เฮ้ย
เออแบบต้องมันจะมีวิชาอะไรบ้างที่แบบจะออกสอบของแต่ละภาค ก็สำหรับน้องคนไหนที่สนใจด้านวิศวกรรมหลักนะครับ หรือว่า 5 สาขาแรก ก็จะสอบทั้งหมด 3 วิชา ก็คือคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และก็อังกฤษ แต่ถ้าเกิดสำหรับน้องๆ คนอื่น หรือคนคนไหนที่แบบสนใจจะเข้าพวกวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมดิจิทัล หรือว่า BA อย่างเงี้ยจะสอบกันแค่ 2 วิชาเท่านั้น ก็คือคณิตศาสตร์กับอังกฤษ ซึ่งทางสถาบันนะครับก็จะเปิดรับประมาณช่วงสิงหาคมถึงกันยายน แล้วก็จะจัดสอบในประมาณอีกเดือนถัดไปเลยครับ ก็คือเดือนตุลาคมครับ
ไอ้ตาล
อะไร
เราได้คำตอบครบแล้ว
เออ ใช่
8 4
4
ครบแล้วโอ้โหหลังจากที่ทัวร์มาทั้งวัน
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว มีรางวัลไหม
เออ
มาทำครบขนาดนี้ ตั้งใจเรียนขนาดตั้งใจทัวร์ขนาดนี้ มีรางวัลให้พวกหนูไหมคะ
พี่จะมีรางวัลให้
เสียงอะไรอ่ะ น่ากลัวนะ มีอะไรจะบอกฝากถึงน้องๆไหมคะ
ครับผมก็อยากจะฝากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนะครับหรือว่า SIIT นะครับเพราะว่าทางสถาบันของเราเนี่ยก็เป็นสถาบันหนึ่งที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ แล้วก็ในระดับนานาชาติด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นสถาบันเก่าแก่ ซึ่งทาง SIIT เองก็มีหลายหลักสูตรนะครับให้กับน้องๆนักเรียนมัธยมนะครับได้เลือกเรียนเพื่ออนาคตของน้องๆครับผม
สุดยอดอาจ
ใช่
ถ้าไม่ปังจริงอ่ะเราจะมาเบิ้ลหรอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติเรามาก ๆ เลยมาให้คำแนะนำมาให้แบบว่าข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณคุณพี่
ขอบคุณมากเลย
คุณพี่สาวสุดสวยนะคะ
นะคะ
แล้วก็พี่เต้สุดหล่อนะคะ
ค่ะ
ที่จัดโปรแกรมทัวร์ 8-4-4 วันนี้
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ครบถ้วน confirm
ฟันธง เอ้ยเลิศอ่ะ
เออ
แล้ววันนี้โปรแกรมทัวร์ของรายการ Dek Maharai ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
เย้
ตาล
ค่ะ
วันนี้นะเราได้มารู้ลึกรู้จริงนะคะ เรื่อง SIIT-TU แบบอย่างครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเรียนแบบอินเตอร์นะคะ เราก็ได้สร้างโอกาสทางอาชีพได้อย่างหลากหลายเลย ต้องที่นี่เลยค่ะ SIIT-TU ค่ะ
โอ้โห ขอขอบคุณนะคะ สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะสำหรับใครที่อยากติดตาม สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะเดนอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กดแชร์กด Subscribe YouTube Dek Maharai ของเราด้วยนะ อยากให้เราไปที่ไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกเลย เพราะว่าเราเนี่ยไปตามที่ทุกคนคอมเมนต์มาตลอดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยเต้ยกับตันตาเนี่ยรออ่านรอตอบกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตานตาลและก็เตยเต้ยนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ด้วยรถคันนี้เลย บ๊ายบาย
ไปค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง